โรลลี โรเมโรออกมาโวยถึงค่าตัวของเขา โดยล่าสุดนั้นโรลลี โรเมโรนักชกชาวอเมริกันในวัย ยี่สิบเก้า ปีได้ออกมาโวยกับเงินค่าตัวของเขาที่ได้น้อยกว่าทางไรอันกาเซีย รวมไปถึงนักชกคนอื่นๆ แม้ว่าโรเมโรจะโชว์ฟอร์มเอาชนะเหนือทางไรอันกาเซีย ซึ่งเขาได้กล่าวว่าคุณไม่ควรจ่ายเงินให้กับนักชกมากจนเกินไป เพราะนั่นจะทำให้พวกเขาไม่อยากทำผลงานให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีไฟต์อื่นๆรออยู่ โรลลี โรเมโรเขายังได้กล่าวถึงตัวเองว่า จากนั้นก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมต้องทำคือการเอาชีวิตรอดในไฟต์นี้ เพื่อรับเงินในงวดหน้า มันทำให้กีฬานี้มันพังทลายจริงๆ เมื่อมองย้อนกลับไป การที่เขาโรเมโรไม่ได้จองห้องพักในโรงแรม และเขาก็มีความกังวลที่ว่าจะไม่มีเงินในการจ่ายค่าโรงแรม แต่เขาต้องตัดสินใจเดินทางไปขึ้นสังเวียนเอง แต่เมื่อมองอีกฝั่งทางไรอันกาเซีย เขากลับได้ค่าตอบแทนที่สูง รวมถึงนักชกที่เข้าร่วมรายการอย่างเดวินฮานี่ หรือแม้กระทั่งคาเนโล อัลวาเรส นักชกชื่อดัง ที่เขาเดินทางไปชกที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่พวกเขาต่างก็โชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ แต่ทางโรลี่โรเมโรเอง เจ้าของสถิติการชกชนะ สิบเจ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบสาม ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง โรลี่เขาสามารถน็อกดาวน์ทางไรอันกาเซีย และพอจบเกม เขาก็เอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์และคว้าแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวทเส้นรองของ ดับเบิลยู บี เอ ทำให้เขาได้มีโอกาสลุ้นในไฟต์ใหญ่ๆ ที่เขาเลือกได้ในอนาคตนั่นเอง